มาค่ะทุกคนเก็บพริกไปใส่แกงกันค่ะ อือหือ เผ็ดแบบ เห็นเม็ดแล้ว แสบช่วง นี่ค่ะ เห็นไหมคะ เอาไปใส่ในแกงทำเป็นลูกโดดค่ะ พอแล้วค่ะ แค่นี้พอ แค่นี้ก็ นี่ ทุกคนมาอัปเดตสวนผักกันจ้า แดดแรงมาก อ่ะ นี่นะคะ อันนี้คือต้น ต้นผักกาดหอมนะคะ ที่เราแยกออกมา นี่ค่ะ นี่ มันต้องปลูกแบบนี้ค่ะ นี่ค่ะ คือนี่ค่ะ แยกมาจากอันนี้นะคะ โอ้ยมันแดด อ่ะ บังไว้ก่อน นี่ไง นี่ ก็คือต้องแยกออกจากอันนี้ เพื่อที่จะไปใส่กระถางแยกแบบนี้มันถึงจะได้เป็นกอใหญ่นะคะ มา อัปเดต ต้นมะละกอกันค่ะ เป็นไง เห็นไหมคะทุกคน มันรอดค่ะ มันสูงมาก ตอนนี้มันสูงท่วมหัวเราแล้ว แล้วก็ เขาเป็นดอกแล้วค่ะทุกคน นี่ค่ะ เห็นดอกไหมคะ นี่ ดอกไหมคะ อ่า เขาต้นใหญ่แล้วนะคะ พริกเรายังอยู่นะคะ นี่ค่ะ พริกกะเหรี่ยง นี่ค่ะ ฟึบ มามดเข้ามา นี่ทุกคนเห็นไหมคะ เห็นพริกไหมคะ โอ้ยมีความภูมิใจมาก มันอยู่ใต้ต้นเห็นไหมคะ เห็นไหมคะ นี่ นี่ค่ะ อันนี้คือพริกกะเหรี่ยง อันนี้คือต้นเดียวนะคะเนี่ย อันนี้คือต้นเดียว เนี่ย ต้นนี้ต้นเดียวเนี่ย ต้นเดียวเลยค่ะเนี่ย นี่เห็นไหมคะ กะเพราแล้วก็ยังงามเหมือนเดิมนะคะ ปึ๊บ <coughs> กะเพราฉุน นี่ค่ะ แปลงผักอันน้อยนิดของเรา ไอ้พวกเล็กๆพวกนี้นะคะ เดี๋ยวรอให้มันแข็งแรงสักนิดนึงแล้วก็เอาไปปลูกแยกกอค่ะ แล้วเราจะได้ต้นใหญ่ขึ้น สรุปแล้วอีแตง แตงซูกินีที่อัปเดตให้ดูรอบที่แล้ว คือต้องรื้อทิ้งค่ะ ไม่น่าจะได้กิน ดูมะระขี้นกค่ะทุกคน นี่ค่ะ จริงๆมันมันมีลูกแล้วนี่ เห็นเห็นลูกมันปะคะ เนี่ยค่ะ นี่ค่ะ โอ้โห แดด จะมองเห็นกันไหมเนี่ย เห็นปะคะ อือหือ อันนี้ก็พริกค่ะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ประมาณห้าต้น หกต้นเองนะคะพริก นี่ค่ะ โอ้ย ต้องพามดกันมาอยู่ข้างล่าง จริงๆ เม็ดมันอยู่ข้างล่างนะคะ ทุกคนดูสิคะ นี่ค่ะ เนี่ยเนี่ยเนี่ยเห็นปะคะ คือแดดมันส่องอะ แดดมันแรงค่ะ ตอนเช้าคือไม่รู้จะเห็นกันไหม เนี่ยเห็นปะคะ เนี่ยเม็ดมันอยู่ที่ใต้ใต้โคนต้นเนี่ยค่ะ นี่ค่ะ เห็นไหมคะ ต้นนี้ก็กำลังดก จ่อเต็มเลยค่ะ ส่วนมากพริกพวกนี้มันจะอยู่ใต้โคนต้น เนี่ยทุกคนดูนี่ เห็นปะเนี่ยเนี่ยต้นนี้เนี่ยเนี่ย นี่ต้องเอาไม้ค้ำ ต้องเอาไม้ค้ำไว้ค่ะ ถ้าไม่ค้ำนี่คือ มันล้มแน่ๆเลย นี่ค่ะ มุดเข้ามาอยู่ใต้ โห มันท่วมหัวเลยค่ะทุกคน นี่ วันนี้เราจะมาเก็บกัน มาเก็บไปใส่ในแกง วันนี้เราจะทำแกงอ่อม แกงลาวค่ะ ปึ๊บ นี่ค่ะ ฟึบ เดี๋ยวอีต้นนี้ถ้ามันโตแล้ว เดี๋ยวจะมาอัปเดตให้ดูค่ะ ถ้ามันรอดนะคะ ผักชี สรุปแล้วผักชีหนู ได้แค่นี้ค่ะ เนี่ยค่ะ นี่ เห็นไหมคะ นี่ <laughs> อันนี้คือหญ้าค่ะ ไม่ใช่ผักชีค่ะ หญ้า อันนี้คือต้นหญ้านะคะ ผักชีหนูมาล่อมมาหรอ ได้กินอยู่นะ สิบบาทได้อยู่